Hello children สวัสดีค่ะเด็กๆป .สี่ ทุกคนคะอ่าวันนี้เราเจอกันอีกแล้วนะสำหรับอาทิตย์นี้วันที่เท่าไหร่คะ วันที่ สิบสาม ถึง สิบเก้า กันยายน เราจะมาเรียนอะไรบ้างวันนี้อ่าใบงานน่าจะได้รับเกือบทุกคนแล้วเนาะบางคนยังไม่ได้มารับเลยอ่ะวันนี้เราเรียนมา สอง เรื่องนะคะ เราจะมาเรียน สอง เรื่องกันก็คือเรื่อง A M P M อ่ะคืออะไรอ่ะเออไม่รู้สิ แล้วอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องเรื่องนี้นะคะ A M P M ก็คืออันนี้อ่าเกี่ยวกับเวลา และอีกอันนึงก็คือเรื่องเกี่ยวกับ pronoun pronoun คืออะไร เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะคะ เดี๋ยวเราจะดูไปทีละเรื่องนะอ่าเดี๋ยวเรามาเรื่องแรกกันก่อนเลยนะคะ เรื่องแรกของเราวันนี้นะคะก็คือเรื่อง A M กับ P M อ้าวทำไมต้องเป็น A M และ P M คืออะไร ใช้บอกอะไรคะ ใช้บอกเวลาอย่างไรนะคะทำไมถึงต้องใช้ A M ทำไมถึงต้องใช้ P M ก็เราเรียนไปแล้วมี o'clock มี half past two half past six หรืออะไรก็ว่ากันไป หรือว่าอะไรอีกที่ที่เราเรียนมาแล้ว quarter to quarter past ใช่ไหมคะ แล้วก็ o'clock ที่เราเรียนไปแล้ว แต่คราวนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับว่า A M P M มันใช้ยังไง อยากรู้หรือยังคะอ่าอยากรู้แล้วเดี๋ยว teacher บอกนะคะอ่ะอันแรกนะคะ A M ย่อมาจาก ante meridiem นะคะ อันนี้เราไม่ต้องจำหรอกอ่าเรารู้แค่ว่าตัวย่อมันคือ A M นะคะ A M เราใช้ตอนไหนเวลาเราพูดนะคะ A M จะใช้สำหรับเวลาเช้าใช้เวลาหลังจากเที่ยงคืน รู้จักเที่ยงคืนไหมคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ มันจะแบ่งออกเป็นอย่างนี้อ่ามีมีกลางคืนและก็กลางวัน ถ้า A M จะใช้ตั้งแต่เที่ยงคืน ตีหนึ่งตีสองตีสามตีสี่ตีห้าถึงหกโมงเย็น เอ้ยหกโมงเช้าแล้วก็ไล่มาถึง สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีนะคะ เขาจะใช้คำว่า A M โอเค เพราะฉะนั้น A M จะใช้ตอนไหนสำหรับช่วงเช้านะคะ เช้ามืดจนกระทั่งถึงเช้าถึง สิบเอ็ดจุดห้าเก้า นะคะจุดห้าเก้า นาที ก่อนที่จะถึงเที่ยงนั่นเองอ่ะทีนี้มาดู P M P M นะคะก็คือมาจาก post meridian post meridian ก็คือย่อย่อมาจากอ่ะก็คือ P M นั่นเองนะคะ ซึ่งนับตั้งแต่เที่ยงวันจนกระทั่งถึงหมุนไปเรื่อยๆ จนถึงห้าทุ่มห้าสิบเก้านาทีนะคะ จะใช้ P M แต่พอเที่ยงคืนปุ๊บ ก็จะใช้เป็น A M นะคะ